พระอุโบสถของวัดภคินีนาถวรวิหาร สร้างขึ้นใหม่เมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีหลังคามุงกระเบื้อง มีช่อฟ้าใบระกาปิดทอง ประดับกระจก หน้าบันเป็นแบบเครื่องลำยองลงรักปิดทอง พระระเบียงประดิษฐานพระพุทธรูปยืนทรงเครื่องสี่องค์ ด้านในบานประตูหน้าต่างเขียนภาพมงคล ภาพโต๊ะบูชาแบบจีน เพดานเป็นรูปค้างคาว รุมล้อมลูกไม้ มีพระประธานปางมารวิชัยแบบสุโขทัย ปูชนียวัตถุสำคัญคือ ธรรมาสน์ลายทองเครื่องสังเค็ดพระราชทาน คราวงานพระเมรุรัชกาลที่ห้า และธรรมาสน์สวดพระปฏิโมกข์พระราชทาน ทั้งยังเก็บรักษาพระแท่นของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงเทพยวดีไว้ด้วย สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน